ข้อความจากมิคอสจากโลกภายใน ภายในโลกกลวงหรือ ฮอลโลว์เอิร์ธ ดาวเคราะห์โลกทั้งหมดเป็นโพรง โดยมีช่องเปิดที่ขั้วโลกเหนือและใต้ พวกเขาได้วางสนามพลังเหนือช่องเปิดขั้วโลก เพื่ออำพรางทางเข้าและปกป้องพวกเขาจากการพบเห็นทางภาคพื้นดินและทางอากาศ มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยานอวกาศที่ผู้คนเห็นมาจากโลกภายในหรือว่าโลกกลวง ฮอลโลว์เอิร์ธ ของเรา ไม่ใช่มาจากดาวเคราะห์ดวงอื่น ยานอวกาศเหล่านี้ส่งเสบียงไปยังเทลอส ซึ่งเป็นเมืองใต้ดินภายในภูเขาชาสตา ในแคลิฟอร์เนีย และเมืองใต้ดินอื่นๆ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง ที่อยู่ใต้เปลือกโลกไม่กี่ไมล์ เรียกว่าเครือข่ายอากาธา เมฆที่เป็นยานแม่และลูกเรือที่ผู้คนเห็นลอยอยู่เหนือภูเขาชาสตานั้น ถูกสร้างขึ้นภายในภูเขาเพื่ออำพรางการมาของเรือยานบรรทุกสินค้าจากภายในโลกกลวงหรือ ฮอลโลว์เอิร์ธ เราสามารถผ่านช่องในเสาได้อย่างง่ายดาย ถ้าเรือยานของยานอวกาศของเราตั้งอยู่ภายในโลกกลวงภายในโลกภายในหรือ ฮอลโลว์เอิร์ธ ในแนวตรงกับช่องเปิดที่ขั้วโลกเหนือและใต้ เราไม่ได้ติดอยู่บนโลกหรือโฮโลแกรมเมทริกเหมือนคุณ แต่เราออกไปได้ทุกเมื่อที่เราต้องการ เราไม่ได้ถูกจำกัดในการเคลื่อนไหว และเราสามารถเดินทางไปได้ทั่วทั้งจักรวาลทุกได้ทุกที่ ขอเป็นกำลังใจให้ ไม่มีข้อจำกัดทางกายภาพ เนื่องจากเราใช้กฎสากลจักรวาลของพลังงาน และเราใช้ถนนที่มีอยู่ทั่วทั้งจักรวาล เราไม่สามารถหลงทางได้ เพราะทุกอย่างถูกแนบไว้ และทุกอย่างอยู่ในการสื่อสารอย่างต่อเนื่องกับทุกสิ่งที่มีอยู่ เราเพียงแค่เข้าถึงเครือข่ายสดนี้ที่ออกอากาศตลอดเวลาและย้ายผ่านได้อย่างง่ายดาย เราไม่ได้ถูกแยกออกจากชีวิตที่เหลือในจักรวาลของเรา แต่คือคุณที่เป็น เราไม่ได้ถูกจำกัดการเคลื่อนไหว แต่คือคุณที่เป็น เมื่อเราอยู่ที่นี่ในใจกลางของโลก คุณอยู่ที่นี่กับเราในจิตสำนึกของคุณ เพราะสติสัมปชัญญะที่เป็นสถานที่มั่นคงกว่าสถานที่จริง ใช่แล้วคุณนั่งอยู่บนพื้นผิวภายใน โต๊ะทำงานของคุณเขียนตามคำบอกนี้ แต่คุณอยู่กับเราอย่างมีสติ ภายในโลกกลวงภายใน Hollow Earth คุณอยู่ในสองสถานที่พร้อมกันอย่างแท้จริง ตอนนี้คุณเข้าใจเรื่องหลายมิติแล้วหรือยัง ตอนนี้คุณอยู่ในสถานที่ทั้งสองแห่งพร้อมกันแล้ว เราจะแสดงสถานที่ของเราให้คุณเห็น ขณะสำรวจภูมิทัศน์ของเรา คุณจะเห็นช่องเปิดที่เสา ช่องเหล่านี้กว้างพอสำหรับเรือยานบางเรือยานแม่บางลำที่จะเข้าไปได้ คุณสามารถมองเห็นท่าอวกาศที่ทอดยาวหลายร้อยไมล์เป็นวงกลม สลับกับดอกไม้ หญ้า พุ่มไม้ ต้นไม้และน้ำตก มันดูไม่เหมือนสนามบินคอนกรีตที่แห้งแล้ง ไร้ชีวิตชีวาของคุณ แต่เป็นเหมือนสวนที่มีกระสวยอวกาศ และยานอวกาศ อิงแอบอย่างสงบภายในโลกของเรา เราแทบไม่รู้ว่าเรือยานแม่พวกเขามาและไปเมื่อใด เนื่องจากพวกเขาไม่ส่งเสียงที่รุนแรง และเราแทบไม่ตรวจจับสิ่งใดๆ เมื่อพวกเขาลงจอดหรือบินขึ้น พวกเขากลมกลืนกับการสั่นสะเทือนที่น่ารักของเรา และเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ เราสามารถเห็นภาพการเคลื่อนไหวของเรือยาน ในขณะที่พวกเขาบินเข้าและออกข้ามเสาอย่างสง่างาม แต่นี่คือขอบเขตของมัน ไม่มีการรบกวนทางเสียงหรือการสั่นสะเทือน และไม่มีมลพิษหรือการทำลายสิ่งแวดล้อมของเรา มันค่อนข้างตรงกันข้ามกับพื้นผิวสนามบินของคุณใช่ไหม และเราไม่เคยล้มเหลว เนื่องจากส่วนประกอบทุกชิ้นของเรือยานของเราได้รับการตรวจสอบโดยคอมพิวเตอร์กรดอะมิโนของเรา และเราตรวจพบและแก้ไขปัญหาทันที เทคโนโลยีของเรานำหน้าคุณไปมาก เพราะเรามีโอกาสที่จะเพลิดเพลินไปกับสภาพความเป็นอยู่ที่เงียบสงบ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลานับพันปี โดยไม่รบกวนชีวิตของเรา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมความเป็นอมตะของคุณจึงสำคัญมาก ยิ่งคุณอยู่ในร่างกายเดิมนานเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งพัฒนาความสามารถและเทคโนโลยีได้มากขึ้นเท่านั้น และยิ่งคุณสร้างสิ่งต่างๆ ให้สมบูรณ์แบบได้มากขึ้น แทนที่จะหยุดและเริ่มต้นใหม่ในแต่ละช่วงชีวิตที่ตามมา การหยุดและเริ่มต้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้คุณไม่ไปไหน คุณกำลังค้นคิดวงล้อใหม่อย่างต่อเนื่องและไม่เคยก้าวไปไกลกว่านั้น มันเป็นความซบเซาในวิวัฒนาการที่ทำให้คุณไม่ไปไหนไม่ได้ ทั้งหมดนี้จบลงแล้ว เนื่องจากพระผู้สร้างหรือเทพมารดาบิดาของจักรวาลนี้ได้ส่งคำสั่งให้โลกต้องเดินหน้าต่อไป และไม่สามารถหยุดส่วนที่เหลือของกาแล็กซี่ได้อีกต่อไป ดาวเคราะห์ดวงอื่นทั้งหมดในระบบสุริยะของคุณได้ปรับเลื่อนมิติขึ้นไปแล้ว และเป็นเพียงโลกเท่านั้นที่ทางช้างเผือกทั้งหมดรอคอย ผู้ที่หลงทางอยู่จะไม่สามารถยืดโลกได้อีกต่อไป จากนี้ไปผู้ที่หลงทางทั้งหมดจะจุติบนดาวเคราะห์ที่โดดเดี่ยว ซึ่งพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์ ดาวเคราะห์ กาแล็กซี่ หรือจักรวาลอีก นี่คือคำสั่งที่สืบทอดมาจากดวงอาทิตย์กลางดวงใหญ่ อัลฟาและโอเมก้าของเรา ในไม่ช้าคุณจะได้สัมผัสได้ถึงความสุขเท่านั้น เนื่องจากพลังด้านลบหรือมืด และสิ่งทำลายล้างทั้งหมดจะพรากจากความตายและออกไปจากจักรวาลของคุณ ความทรมานอันยาวนานสิ้นสุดลงแล้ว และในที่สุดคุณจะเป็นอิสระและสัมผัสกับชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น คุณสัมผัสได้ถึงความสุขนี้แล้ว รู้สึกถึงความคาดหวังตอนนี้ และนำมันเข้ามาในชีวิตของคุณตอนนี้ เพราะมันอยู่ที่นี่แล้ว และมันจะแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน มองโลกของคุณทุกวันด้วยสายตาแห่งความรัก และรู้ในใจว่านี่คืออนาคตของคุณ อนาคตของโลก ฉันคือมิคอสจากโลกภายใน ผ่านช่องไดแอนโรบิน โดย Boos Day